นี่ก็เลยคิดว่าเวลาเขาเขียนใช่ไหมคนอื่นเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นนู่นเป็นนี่ของเจ๊ก็คือเขียนว่าอยากเป็นพยาธิแล้วก็ไอ้กระดาษเนี้ยก็จะไปแปะแปะอยู่หลังห้องเวลางานพบผู้
อืม
อ๋อเห
ปกครอง
ดู
รอ
เออ
แปลกดูแปลกนะ
คนอื่นเขาก็ไปดูกันแล้วแม่ก็ไปลูกฉันอยากเป็นอะไรเหมือนเอ้าเป็นพยาธิแล้วที่วาดก็คือวาดเป็นแม่แล้วก็หัวหยิกๆแล้วก็มีพยาธิอยู่ในท้องแม่หนึ่งเส้นคือความหมายของเราคืออยากเป็นพยาธิในท้องแม่ด้วยเพราะว่าแม่จะไม่ขับเราออกแล้วเราก็แค่นอนกินอยู่ในท้องแม่ไม่ต้องทำมาหากินอันนั้นคือความคิดวัยเด็ก
แม่ร้องไห้ไหมตอนเห็นว่าความเป้าหมายของลูก keyword คำแรกพยาธิความฝันวัยเด็กเขาจะถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร
อ่า
เออ
จี๊ยบและละนาบอกว่าโตขึ้นอยากเป็น
พยาธิ วะ จริงตอนเด็กเวลาที่เด็กแต่ละคนอ่ะเขาจะงานผู้ปกครองใช่ไหมเขาก็จะให้เขียนว่าตอนเด็กๆอยากเป็นพี่หอยอยากเป็นอะไรเอ้ยพี่หอม
อืม
หอมอย่ามองแต่หอย
อืม
มองแต่หอย
พอละหอยอีกแล้ว
เออ
เออ
เรื่องหน้ามาหอม
ก็เออหอมเองฮะ
อ๋อหอม นี่คือหอมแล้วนี่คือ
หอย
อ่า และ
อยากเป็นแอร์โฮสเตส
ที่ เอออยากเป็นแอร์โฮสเตสพี่หอยอยากเป็นอะไร
เออ
นักบินอวกาศ
เคหล่อซะด้วย
อืมใส่ชุดน่ะคิดดูแหมคนอื่นเขามาแบบสวยแล้วมีกลมๆแล้วเห็นหน้า
นาซาเลยว่ะ เออ
ไม่อ่ะ หน้าอยู่ตรงหน้าอกเออ
เออเท่เลยเท่เลยนี่ก็เลยคิดว่าเวลาเขาเขียนใช่ไหมคนอื่นเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นนู่นเป็นนี่ของเจ๊ก็คือเขียนว่าอยากเป็นพยาธิแล้วก็ ไอ้กระดาษเนี้ยก็จะไปแปะแปะอยู่หลังห้องเวลางานพบผู้
อืม
อ๋อเห
ปกครอง
ดู
รอ
เออ
แปลกดูแปลกนะ
คนอื่นเขาก็ไปดูกันแล้วแม่ก็ไปลูกฉันอยากเป็นอะไรเหมือนเอ้าเป็นพยาธิแล้วที่วาดก็คือวาดเป็นแม่แล้วก็หัวหยิกๆแล้วก็มีพยาธิอยู่ในท้องแม่หนึ่งเส้นคือความหมายของเราคืออยากเป็นพยาธิในท้องแม่ด้วยเพราะว่าแม่จะไม่ขับเราออก แล้วเราก็แค่นอนกินอยู่ในท้องแม่ไม่ต้องทำมาหากินอันนั้นคือความคิดวัยเด็ก
แม่ร้องไห้ไหมตอนเห็นว่าความเป้าหมายของลูกรักสบายเหลือเกิน
แม่ แต่โชคดีเป็นเด็กที่แม่ไม่ดับฝันไงถ้าเกิดเป็นคนอื่นเขาจะเอ้ยคิดอะไรไร้สาระคนเราเป็นคนอยู่ดีจะเป็นพยาธิได้ไงอะไรเงี้ย
อืม อืม
แม่ก็ไม่ได้ดับฝันเลยแต่จริงๆเป็นเด็กกวนตั้งแต่เด็ก
อืม
เออก็เลย
คุณเลยได้ฉายาว่าเป็นเด็กเปรต
เด็กเปรตใช่
เด็กเปรตมันมาไงเจี๊ยบ
ก็
สูง
ไม่ได้จากสรีระน่าจะเป็นจากนิสัยพื้นฐานมากกว่าความว่าเปรต
อืม อ๋อ
เออ
อืม
แกล้งครูมีไหม
ก็ ก็การที่เป็นเด็กเปรตอะก็คือตอนเด็กๆอะไม่ได้เป็นหัวโจกแต่ว่าอยู่ในแก๊งที่แบบ
เออ
กวนเป็นเด็กกวนเด็กหลังห้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ถ้าอาจารย์ที่ดูอยู่ปัจจุบันก็กราบขอโทษด้วยนะคะเพราะตอนนี้ก็กลับตัวกลับใจแล้ว
อืมอืม เมื่อก่อนขนาดไหนอะ
เออเมื่อก่อนขนาดนั้นเลยสมมติครูสั่งการบ้านเนี้ยเรียงความสมมติครูชื่อหอยก็ได้
เมื่อขนาดไหนอะ อืม เออ
อืม
เราก็แต่งเรียงความ
มีมีครูชื่อหอยด้วย
ไม่มีไม่มี
เออ
อ่า
ครูครูคนนั้นไม่ได้ชื่อหอยเราก็แต่งเรื่องใช่ไหมเขาแบบเหมือนอ่ะวิชานี้ให้แต่งเรียงความมาแต่งเรียงความเด็กๆอ่ะเราต้องออกไปอ่านหน้าห้องเราก็เลย
เออ
อ่า
แต่งเรียงความเกี่ยวกับตัวเอกที่ชื่อหอยซึ่งเป็นชื่อครู
อืมเป็นชื่อครูด้วย
แต่แต่เราเหมือนเราไม่ได้ว่าครูไง เราแค่แต่งตัวละครจินตนาการของเรามาแต่ดันชื่อเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
เรื่อง อ๋อ
แต่เราจงใจแหละเพราะเรารู้จักชื่อครูอยู่แล้ว
เออ ก็บอกแล้วว่าเด็กมันนิสัยไม่ดีแต่ตอนนี้กลับใจแล้วนะหนูๆน้องๆอย่าทำอย่างนั้นนะคะมันมันไม่ดี
แล้วเนื้อหาเราเป็นยังไงเนื้อหาเรา
เนื้อหาก็คือแต่งว่า
หอยอะหอยทำอะไร
หอยไปขี่ม้าเล่น ที่ชายหาด
อ่า
และถูกม้าถีบตก ม้าและถูกม้าเตะซ้ำ
เออ อ่า
หอยอะไรอย่างเงี้ย
คือโดนกระทำ
เปรตมากเลยอ่ะ โดนกระทำ
ตัวละครนั้นโดนกระทำจน
โดนกระทำแล้วแบบให้ดูหน้าอับอายแล้วเราออกไปอ่านหน้าชั้นด้วย
โอ้
แล้วเพื่อนหน้าเพื่อนตอนนั้นไง
โอ้เพื่อนแบบโอ้
แต่ครูนั่งหน้า
แล้วหน้า
ครู
แบบ
แล้วหน้าครู
คือแบบเด็กเปรตอย่างเงี้ยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดครูที่ดูอยู่ก็กราบขออภัยนะคะแล้วก็น้องๆหนูๆอย่าทำตัวเปรตอย่างนี้นะคะมัน
เนี่ยเด็กเปรตเด็ก อืม
แล้วผลการเรียนของเราล่ะ
เป็นพฤติกรรมที่ นิสัยเปรตขนาดนี้ผลการเรียนก็ต้องเปรตไม่ต่างกัน
อืม
ไม่ตั้งใจเรียนเลย
นึกออกไหม ไม่ตั้งใจเรียนเลยเพราะเราตอนเด็กยังไม่รู้ว่าจะเรียนไปทำไม เพราะเราอยากเป็นพยาธิ
เพราะพยาธิเวลาไปสมัครงานก็ไม่น่า
พยาธิ มันไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่
จะใช้อะไร
เรียน
ต้องยื่นใบอะไรเท่าไหร่แค่แบบ
พวกนี้
แค่อยู่ในหมูดิบได้แล้วก็เป็นได้
แค่แค่ก็ไปอยู่ในผักอะไรอย่างเงี้ยในเนื้อแทรกๆเข้าไปแล้วก็พอคนกินไม่ค่อยสุกก็เข้าไปอยู่ในตัวเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ อ๋ออ๋อศัตรูของเราก็คือเบนด้าห้าร้อยอะไรอย่างนี้ไป
อ่า